ก็โอเคนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel มากนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับ รถพี่เกมครับน้องๆ <laughs> ก็ตอนนี้รถพี่ก็เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สอนอนะครับ อยู่มาคืนนึงได้แล้ว เพราะว่าพี่นะฮะ เดี๋ยวขอเท้าความก่อนเลย คือ ผมนะครับให้น้องผมเนี่ยขับรถไปโรงเรียน แล้วน้องผมก็ขับไปที่อำเภอ แล้วตรงอำเภอมันอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจนะ แล้วเขาก็บอกว่าท่อรถผมดัง ถามว่ายอมรับไหม ยอม แต่ว่า ตอนที่ผมไปผมบอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่า วัดเสียงท่อให้ผมหน่อย ว่ามันดังเกินเอ่อกฎหมายกำหนดไหม ก็คือผมขับเป็น Yamaha M Slash นะครับ ก็ตำรวจก็บอกว่าไม่ต้องวัดหรอกดูก็รู้แล้ว ว่าเสียงดัง อ้าว คือตำรวจมึงดู มึงใช้ตาในการดูว่าท่อดังเหรอ หรือยังไงนะฮะ ก็ ประมาณนี้ ผมก็ต้องเอาท่อรถผมไป ไปเปลี่ยนนะ <laughs> โอ้ เซ็งเลยครับ เนี่ยฮะ ก็นะเนี่ย <coughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่ก็จะ เอาท่อไปเปลี่ยนก่อนนะ แล้วก็จะรีบกลับมาช่วยย่าทำงานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสียค่าปรับเท่าไหร่นะ เพราะว่า เขาก็บอกว่า คือตอนที่พี่ไปอ่ะ เขาบอกว่ารถพี่อ่ะ อ่า เขาเรียกอะไรวะ สุ่มเสี่ยง เออ เขาบอกว่ารถ รถผมอ่ะ รถพี่เนี่ย สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแบบว่ารถ รถแข่ง ฮะ คือแบบ M slash เดิมๆอ่ะครับ แค่เปลี่ยนท่อเป็นท่อ Akrapovic คือผมกลายเป็นรถแข่งไปแล้ว โอ้ สุดยอดเลย แม่เจ้า ก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่า พี่จะโดนยึดท่อหรือเปล่า หรือว่า <laughs> จะไม่โดน เพราะว่าพี่สามารถใส่เก็บเสียงได้ไง รถไอ้ M slash พี่อ่ะ ไอ้ท่อ Akrapovic เนี่ย พี่ใส่เก็บเสียงได้ แต่ที่พี่คาใจก็คืออย่างหนึ่งนะ คือ หนึ่งเลย คือปกติเนี่ย พี่เนี่ยขับรถท่อ Akrapovic ใช่ไหม เวลาไปติดไฟแดงเนี้ย ด้านหน้าไฟแดงมันก็จะเป็นสถานีตำรวจอยู่ละ พี่ขับไปติดไฟแดงครับ คือพี่ขับไปทำงานอ่ะ สามเดือนละ คือ ตำรวจไม่จับเว้ย แต่พอน้องพี่เนี่ยเอา รถ รถพี่ไปเนาะ ไปโรงเรียนแล้วคราวนี้น้องก็แบบไปหาเพื่อนอะไรเงี้ย น้อง เอ่อ ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเป็นผู้หญิงสองคนนะ ก็คือใส่ชุดนักเรียนเลย ขับไป ทางเขตแล้วตอนนั้นก็เป็นสถานีตำรวจเนาะ มันเป็นสี่แยกไฟแดงอะ่ะ พอขับตรงขึ้นไปใช่ไหมหาตรงขึ้นไป ตำรวจแม่งเห็นเว้ย แล้วแม่งสองคน แล้วเดินไปแล้วก็ไปจับน้องผม ผมก็งง พอผมแบบว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานเนาะ ผมก็มา นั่งเล่นเกมสักพักหนึ่งแล้วคราวนี้ผมก็เลย ได้ยินรับเออได้รับโทรศัพท์เออว่า น้องผมเนี่ยโดน ตำรวจจับนะ โดนยึดรถนะ อ่ะผมก็ไป พอไปถึงเป็นไงฮะ ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ยเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจครับวัดเสียงท่อผมหรือยังว่ามันดังไปไหม ตำรวจก็ไม่วัดครับ แล้วเขาก็ สตาร์ทรถผมแล้วเขาก็เบิ้ลให้ดู แล้วที่ผมเห็นอ่ะมันเกินห้าร้อยรอบไปแล้วมันก็ต้องดังอยู่แล้ว นะเพราะว่าท่อ Akrapovic เนี่ยเสียงมันนุ่มอยู่แล้วไง เสียงมันนุ่มมาก เสียงมันแทบจะ ก็ถามว่าดังไหมมันก็ดังนะแต่ว่ามันไม่น่าจะเกินอ่ะ อย่างน้อยมันเกินก็เกินนิดเดียวอ่ะถ้าวัด มันก็คงไม่เกินเก้าห้า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์กับตำรวจนะ แล้วก็นี่ นี่ <coughs> เดี๋ยวนะ นี่นะครับเป็น ใบนะ ใบยึดรถนะบันทึก การตรวจยึดรถต้องสงสัย แม่เจ้านะ นี่เดี๋ยว ยี่ห้อยามาฮ่า M สแลช สีดำทะเบียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมายเลขเครื่อง อ่านางสาว อายุสิบหกปีเนี่ย จังหวัดนครราชสีมาแล้วขีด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  อันนี้เขียนว่า โดยมีเหตุ สงสัยว่านี่เห็นนะแล้วเขาก็ติ๊กว่า ไม่มีหลักฐานแสดงการครอบครองสอง ไม่จัด ไม่จัดให้มีเครื่องระงับเสียงโดยฝ่าฝืนกฎหมาย ระหว่างอะไรเนี่ยกระทรวงเอ้ยกฎหมาย ฝ่าเดี๋ยวเครื่องระงับเสียงโดยฝ่าฝืนกฎกระทรวงอ๋อ เสียงดังนะครับ คือเก็บเสียงเนี่ยเก็บเสียงรถพี่เนี่ยมันอยู่ <laughs> มันอยู่ใต้เบาะครับ นะฮะ สถานที่ตรวจยึดนะฮะ หลังอำเภอ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเสียตังค์ไหมนะ ก็ภาวนาอย่าให้เสียนะก็ ช่วงนี้จนจริงๆฮะโควิดทำพิษนะ จนสัสๆตอนนี้พี่ก็ต้องไปรับรถคืนนะเดี๋ยว พี่ก็จะไปหาเพื่อนพี่นี่ตัวนี้ก็จะเป็น เล่มเขียว ก็จะไปรับรถคืนแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า ตอนผมรับรถคืนเป็นยังไง ไป โอเคนะครับ ตอนนี้พี่ก็ทำการเสียค่าปรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คือพี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแบบว่า อะไรวะ ต้องเรียกว่าอะไรวะ ตอนเสียค่าปรับเนาะ เออ อันนี้ก็โดนไปหนึ่งพันบาทนะครับ แต่ว่าไม่โดนยึดท่อนะ เพราะว่าพี่ใส่เก็บเสียงเอาไว้นะ ก็น้องๆก็จะได้เห็นรถพี่นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูรถแต่ละคันนะครับ ตัดภาพด้วย ฝาดำนี่ฮะ ดูแต่ละคันนะที่โดนยึดมา ไม่ว่าจะเป็น ซี บี อาร์ สามร้อยนะ ที่โดนยึดมานานแล้ว มาดูกัน นี่ครับ โอ้โห หลายคันซะด้วย เฮ้ย อันนี้มันติดอะไรวะ กันสะบั้นนะ เฮ้ย ฝังไว้ในคอซะด้วย ก็มาดูรถพี่นึกว่า เป็นยังไงบ้างนะ นี่ ก็ดูครับ ก็ร้อยห้าสิบคันเดียวในในกลุ่มอะครับ ก็ เอ็ม สแลช พี่ก็จอดอยู่อย่างนี้นะฮะ เขาก็เอาผิดแค่แค่แค่ท่ออย่างเดียวนะทุกคน คันนี้เป็น แดดนะฮะ ถือว่าเก็บรายละเอียดดีนะ ดีกว่ารถเพื่อนพี่อีก รถเพื่อนพี่นี่สนิมแดกไปแล้วนะคันนี้
ไม่ได้พูด
นี่เวกเตอร์นะ วิก อ๋อ ก็ชอบท่อนะ เพราะมันเป็นสีแบบ อันนี้ไทเทแท้เลยไหม
ตัวน่ะแต่แต่แต่
ท่อแบบสีแบบสวยมาก ดูดิ สายหม้อน้ำ เครื่อง ทำสีใหม่ ยึดเข้แม่งมีหลอดไฟตรงนี้พ่อมา คือหลอดไฟอะไรวะเนี่ย อยู่ตรงนั้นเนี่ย ระหว่างตรงคาบูอะโลม่วงไล่
เดินน้องเอาเหรอ
ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอากุญแจมาให้อยู่นะ แต่ว่าพี่ก็งงนะ คันนี้โดนยึดมาได้ไงเนี่ย โหสภาพ โอ้ย ใครมันขับรถสภาพนี้ออกมาวะเนี่ย
เริ่มจะถามเมื่อไหร่ที่ว่า แล้วมันได้บินเลยนะ
อย่างเขาบอกให้มารอ ก็ตอนนี้ก็รอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เราเป็นชาติ
ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ เหลือแค่รอเจ้าหน้าที่นะ โอเคเดี๋ยวได้รถปุ๊บ เราจะถ่ายกันต่อนะครับ